สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะกินหมูจุ่มกันนะคะ หมูจุ่มหรือจุ่มจิ้มหมูนะคะ เริ่มต้นเราจะเริ่มจากการต้มน้ำซุปนะคะ ใส่น้ำไป 2 ลิตร ใส่เกลือลงไป 1 ช้อนชา ใส่ผงปรุงรสลงไป 2 ช้อนชานะคะ จากนั้นก็ใส่โครงไก่ลงไป 1 โครง แล้วก็ใส่หัวไชเท้า 1 หัวค่ะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ตามด้วยกระเทียมจีนค่ะ ปล่อยให้เดือดไปเรื่อยๆประมาณ 30 นาทีถึง 40 นาทีนะคะ ต่อไปเราจะหมักหมูค่ะ ใช้หมูเนื้อแดง ครึ่งกิโล หมู 3 ชั้นสไลด์ครึ่งกิโล ปรุงรสด้วยผงปรุงรส 1 ช้อนชา เราจะปรุงรสแค่อ่อนๆ ไม่ให้เค็มนะคะ แล้วก็ซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ พริกไทยตามชอบ แล้วก็ซอสหอยหรือน้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีเราก็จะพักไว้ในตู้เย็นครึ่งชั่วโมงค่ะ พอครบเวลาครึ่งชั่วโมงเราก็นำมาจัดใส่ถาดแบบนี้ แล้วก็ใส่ไข่ลงไป 2 ฟองโรยหน้าด้วยน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ผักต่างๆที่เราเตรียมไว้ค่ะ ต่อไปเราจะไปทำน้ำจิ้มค่ะ ใส่น้ำมะขามลงไป ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ใส่ชูรสลงไป ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ปรุงรสชาติได้ตามใจชอบนะคะ ใครไม่ชอบหวานก็ลดน้ำตาลลงค่ะ จากนั้นก็บี้ให้น้ำตาลมันละลายแล้วก็บีบมะนาวลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ชิมรสดูค่ะ ได้รสที่ถูกใจก็ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ ตามด้วยพริกป่นตามชอบเลยนะคะ สุดท้ายก็ใส่หอมแดงซอยลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ต่อไปเราจะกลับไปดูน้ำซุปค่ะ น้ำซุปที่เราต้มครบเวลา จากนั้นเราก็นำใส่หม้อ ก็ใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็พริก ทุบลงไปนะคะ ปล่อยให้เดือด จากนั้นก็ถึงเวลาทานแล้วค่ะ เราก็นำหมูที่เราหมักไว้คลุกเคล้ากับไข่แล้วก็นำไปจุ่มในหม้อ พอสุกดีเราก็ราดด้วยน้ำจิ้มนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ใส่ผักตามชอบ ราดลงไปแบบนี้นะคะ ใส่ผักอีกนิดหน่อยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ อร่อย ทานเป็นครอบครัว ในวันหยุด วันอาทิตย์ หรือวันที่มีเทศกาล อร่อยมากๆค่ะ ทำไม่ยากนะคะ